สวัสดีค่ะ เจอกับพี่จิ๋มเป็นคลิปที่2นะคะสำหรับ มาภูเขาหิมะในเมืองซาลันนะคะ ตอนนี้พี่จิ๋มจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูบนยอดเขาที่สูงที่สุดของเมืองแห่งนี้นะคะตามพี่จิ๋มไปดูเลยค่ะ ตอนนี้พี่จิ๋มก็มานั่งตรงที่เคเบิลแล้วนะคะ ที่จะขึ้นไป เป็นยอดตรงยอดเขานะคะ ค่าบริการนะคะสำหรับพี่นะคะประมาณ100คนค่ะ แล้วก็ตามพี่จิ๋มไปดูเลยค่ะ ว่ามันสูงขนาดไหนค่ะ นั่งมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ที่จะขึ้นไปบนภูเขาที่สูงนะคะ เราจะดูว่าตอนนี้คือเราไม่เห็นสโนว์นะคะ จะเห็นพื้นดินเช่นนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเมื่อเดือนต่อไปนะคะ มีสโนว์นะคะ เราจะเห็นว่าทั้งหมดทั้งภูเขานี้ขาวไปด้วยสโนว์ค่ะ ฮัลโหล
Hello, hello.
อันนี้เดี๋ยวตอนขากลับนะคะ พี่จิ๋มจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ ตอนขากลับว่ามันสวยยังไงนะคะ ตอนนี้เกือบ 20 นาทีนะคะ จากด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ ตอนนี้ก็พี่จิ๋มใกล้จะถึง station แล้วนะคะ ก็ตัดสินใจว่าจะเดินออกไปถ่าย รอบๆให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ตอนนี้พี่จิ๋มก็จะถึง จุดลงแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนิดนึง ค่ะ ตอนนี้พี่จิ๋มก็มายืนอยู่ที่บนภูเขา ลินวาลันนะคะ ในประเทศสวีเดนค่ะ ซึ่งภูเขาแห่งนี้นะคะ ตอนหน้าสโนว์ตกนะคะ จะขาวไปหมดเลยค่ะ นะคะ จะขาวไปหมดเลย แต่ว่าช่วงนี้ก็มีผู้คนเยอะแยะนะคะ ที่เข้ามาเที่ยวท่องเที่ยวในสถานที่แห่งนี้ค่ะ อันนี้คือร้านอาหารนะคะ ที่สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ได้สวยงามมากๆนะคะ
But Vad har du snön då?
Ja, eller hur? Det börjar bli dags nu, va?
Ja, men jag har väl haft lite.
ตอนนี้พี่จิ๋มก็ได้ลงไป ข้างล่างแล้วนะคะ เพราะพี่มีเวลาแค่ 25 นาทีที่นี่นะคะ ตอนนี้ความหนาวนะคะ 0 องศาค่ะ ตามพี่จิ๋มไปดูข้างล่างเลยค่ะ ว่าสวยนะคะ เห็นวิวที่สวยมากๆเลยค่ะ เราจะเห็นวิวที่สวยงามนะคะ ถ้าเกิดช่วงสโนว์ตกนะคะ เราจะเห็น ภูเขาทั้งภูเขานะคะ ขาวสะอาด สวยงามค่ะ เดี๋ยว ดูช่วงที่สโนว์ตกนะคะ พี่จะพาเพื่อนๆมาดูอีกครั้งนะคะว่า ระหว่างวันนี้กับตอนที่สโนว์ตกเยอะๆนะคะ จะมีความแตกต่างกันยังไงค่ะ
Look the dog.
สำหรับคลิป พาเพื่อนๆไปดูบนเขานะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ และติดตามคลิปต่อไปเดี๋ยวพี่จิ๋มจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะสำหรับบ้านที่อยู่บนเขาของเรานะคะ ที่เรามีบ้านให้ กับบริษัทสกีเช่านะคะ เดี๋ยวพี่จิ๋มพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่าสภาพของห้องอยู่ยังไงบ้านใน Winter House อยู่ยังไงค่ะ และเจอกับพี่จิ๋มคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ